ซิมแล้วนะซิมน้ำต้มก่อน
มากระซื้อหาผักหอม
เพื่อนว่าอย่างพักจะสอดช่อยนะเบิ่งนะก่อน
โอ้ย เด็กละคนเขาเดียวมันอัน
แม่
ผักกระเดา
หนูหนาวได้ไหม
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเลยเด้อสบายดีตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย วันนี้อยู่เฮิรนนะพี่น้องอยู่เฮิรนเพราะว่าเป็นมื้อวันศีล อยู่เฮิรนล่ะมื้อนี้ค่อยจะพาพี่น้องไป หาซุปผักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาไม่ได้ไปเพื่อซุปผักแล้วก็เยอะลาบหมูแน่ เฮามื้อนี้สอนพาพี่น้องเฮาโซนนี่แล้วเฮาโซนเก็บผักอัน ผักกาดขาวเยอะไปซุปแล้วเพราะว่าผักขมเฮาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผักขมค่อยลิน้ำลิพี่เลยอ้อเพราะว่ามันเป็นผักขมน้ำนี่ ว่า มื้อนี้เยอะเฮาเก็บผักอันผักกาดขาวนั้นอย่าไปซุปเนาะซุปใส่ผักขมแล้วก็เก็บผักหอมเก็บผักโบผักหอมห่อเฮาจะไปลาบหมูพี่น้องเพราะว่าซื้อนำเขาบวาดเพิ่นตั้งแต่วันเมื่อคืนนี่ล่ะ อันละ มื้อเลิกบีมีอันกินละเฮาจะเอาอ้ออัน กินเออแม่ละค่อยซื้อเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องซื้อเมื่อวานนี้ มื้อเลิกมีอันกินมื้อเลิกเฮาไปได้อ้อหาละเฮาก็จังได้เอาออกมากินเนาะไปฝากตู้เย็นน้ำเพิ่นไว้เพิ่นข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นข้างเฮิรนเดี๋ยวนี้ เฮาจะมาหาเก็บผักในบ้านนี้ เอากระตามาหาเก็บผักเก็บมี นี่เริ่มเก็บผักกาดขาวก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าจะกินกับลาบแน่เยอะซุปแน่นะ มีเสื้อไม่ได้เสื้อพุ่นแต่มันอ่อนอยู่เพราะว่ามันเป็นขี้ดินบานนะ ว้าฮ้อนแดดเลยมัน หน้าค่อยดำกว่าเก่าแล้วเนาะ มีได้โกบหูโกบหางพี่น้อง มันเลยก็หน้าดำอยู่ โอ้ย นั้นมันก็ดีอยู่เลยพี่น้อง ไม่ได้เสือพูดเสือพี่เลย เก็บไปหลายๆเนี่ยเพราะว่าจะซุปเนี่ย ต่อมาเก็บผักโบพี่น้องอันนี้ผักโบโหเลยผักโบแบงผักโบโหน้อยนี่ มันก็เลย ใบมันน้อยๆเพราะว่ามันเป็นผักโบแบง แบงหันแบงนี่มันลายใจโพดเนาะ มันก็เลยน้อย <laughs> บอกไปทุกทิศทุกแดนแล้วบัดนี้ ตามมาด้วยผักหอมพี่น้องผักหอมผักหอมอันผักหอมปลอมนี่ค่อยค่อยปลูกเนี่ยเอาผักหอมธรรมชาติผักหอมธรรมดามันเป็นผักหอมพันธุ์คันถ้าผักหอมพันธุ์แล้วมันจะ ต้นมันใหญ่พี่น้องนี่ผักหอม แบบผักหอมดั้งเดิมผักหอมบ้านเฮานะ ผักหอมบ้านเฮามันจะเม็ดขาวๆน้อยๆดอกแล้วก็ต้นมันก็เยอะมันก็ไม่ได้เยอะ เวลามันยันเยอะมามันเป็นใบแบบนี้มันก็จะต้นมันไม่ได้ใหญ่ พอคืออันอันนะ มันไม่ได้ใหญ่คืออัน เห็ดออก มันไม่ได้ง่ายคือ ผักอัน หอมพันธุ์พี่น้อง แต่ผักหอมน้อยนี่มันจะหอมกว่าผักหอมอันนั้นนะมันจะหอมกว่าผักหอมใหญ่ผักหอมพันธุ์นะ นี่ได้แล้ว เก็บมาครบผักเลยพี่น้องมีผักอันโบแล้วก็ผักหอมแล้วก็ผักหอมห่อผักหอมเปรนะแล้วก็มี ผักกาดขาวน้ำแน่ครบแล้วล่ะพี่น้องพอละ เดี๋ยวไปเฮ็ดกินเฮิรนสาวไรพรพุ่นละ อันเยอะไปลาบเฮิรนน้องพุ่นเพราะว่า กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เฮาจะยิบคันมาเบ่งน้ำแน่นะ ตอนนี้มาฮอดเฮิรนน้องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมาละกะ เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่ อีล่าถามหาพ่อลูก เอาพ่อได้ท้องไม้เอาพ่อน้องแน่
ฮะเอาวะ
แยกพักเอาก่อน
สัมผัสน้ำ
อันนี้หมู หมูเพราะว่ามันแข็งก็เลยแช่น้ำมันน้ำดีออกมาตะหืน
มึงจะเอากูไหมค่ะ
มาฮอดแล้วก็หาทางพื้นทางไผ่ก่อนพี่น้อง มีรอสาหิวข้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้ มันบ่บ่ายโมงละ ประยันประมาณนั้น เห็นมั้งไหมครับ นี่ซีนหมูเขากะ สามพันกีบพี่น้องอันซื้อมาเนี่ยซื้อน้ำบวาดลายเติบได้สามพันกีบนี่ เป็น เงินไทยจักเท่าเลยนะยอดสามพันนี่ หมอยอด
สี่สิบบาทบ่
จาก
มงนี่แหละสี่สิบบาทนี่แหละ
ลายเติบนี่ นี่ต้มน้ำซุปก่อนเลย ต้มน้ำสดดูน้ำซุป
น้ำกันหันลา
มีตะปูนเนาะ
มิดใหญ่เท่าไหร่
ปูนนี่
อืม
บุญคว้า
แล้วก็มิด โอ้เปิงเลย เกลือกาเพราะว่า มันก็ใช่ ตาเชิญ ไปได้ลาย
สักลายมาไหม เคงเล็กเคงจิ๋วสาวย่อยเลยพร เคงเล็กจิ๋ว
นักกระดอ แบตหมดแล้วแค่เน็ตนั่น เอาไว้ก่อนที่
เธอไม่สาเธอหลับโอ้
ถ้าดินนั่นดีรักเฮาเฮิรนรักแน่
พดแก้วพดแจดแจดแจด ต้มต้มโครงกระดูกนะ เออเออเออ อันนี้เพิ่นซอยแล้วแล้วได้นี่ ซอยแล้วแล้วอันนี้ไขมันมันสาวเลยพรเพิ่นตืมไขมันเพิ่นจอยเด้
แบ่งปีน
แบ่งปิ้ง ได้หลายเติบได้สาวพันนี่กันแล้วก็ต้มกระดูกมานำแน่
ปีงมันอีก
ปิ้งนำแน่
ซิมแล้วนะซิมน้ำต้มก่อน
มากระเสือหาผักหอม
อืมเสียงสูตรนี่ค่ะ
ไม่เค็มบ่
บ่
เม็ดเกลือเกะเม็ดเกลือมั้งไง
บ่บ่เหลือ
<laughs> มีเหลือเค็ม
เข้มเข้มพอดีโน่มีเข้มอหลี
ต้มกระดูก
ตีคู่หนูว่าหูมา
ตีลูกไปปากไปหาเชื่อ
โอเคเด้
กำลังเยอะลาบโคเอาลาบ บางบางบางคนกะ เขาจะอันนั้นเอา
โลอ่ะ
โลเอา โลแล้วก็โลสองสามน้ำแล้วก็มันก็ซุกคือเดียวแต่ว่ามักเพิ่มมักมันนะนะ
แต่นาคนผัด โอ้อ่ะ
บางคนนะคน กูคิดมุกน้ำไม่ทันเลยนะ
เจอแล้วนะ
เชื่อลายน้ำยังเจ็บลาย
มันล้น
ดีละดีแล้วยังไม่ได้โกนแน่
จะได้อันรูป
<laughs> หุย <laughs> กระเดอ
ที่เหลือแล้วหัวพวกเพลง
ต้นหอมใจเด้อ เชื่อกระเทมนะ คนคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เรียกเลยจะล่ะ ก็แล้วว่าเจ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มจะชุกละ ทีละคนก็นั่งเผาคนกอดแก๊สกอดแก๊สอยู่ไหมไม่ยาสาวลำยอง
คนที่กะได้
<laughs> ยืนแต่แซ่บจังเลย ชุกแล้วชุกแล้วเดี๋ยวล้างผักแล้วพอดีอันอันนี้ อันนี้อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนั้นละอันนี้
อันนี้ละนั่น
อันนี้เย็นละกัน <laughs> อันนี้เย็นแล้วก็ค่อยพอดีพักแล้วพี่น้องพอดีอันนี้เย็นอันนี้ปีงทางนี้ปีงอยู่นี่ ไฟแห้งพูดบ่
จำลองภาพ
มาล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าจะซุปผักอันนี้ละ ซุปนี่เนี่ยผักขมเนี่ยว่าจะซุปผักขมแล้วก็ น้องผัดว้าวเป็นซุปมื้อแรงเอา มื้อนี้เรากินแตลาดหมูกับพ่อแล้วก็ ผักอันนี้ก็เฮามากินกับลาบกับพ่ออันนี้ล้างแต่ผักเสื้อลาบกับอันผักกินผักอันกาดขาวพี่น้องผักอันนี้เป็นซุปมื้อแรง โอ้น้ำเลิก ผักหอมนั่น บ่เพ้อเพ้อกับผู้จักอยู่เนาะเป็นผักหอม บ่เพิ่นนางยอดเพิ่นแล้วเพิ่นรู้จัก อยากผักหอมผักโบ
เวลาฉันก็
บ่ได้ใส่ลายป้ายสีซื่อๆ อ่อนอยู่แล้วหาผักหอมก็ได้
หาสองมื้อ
เอ้ยคอยซอยผักกะตะข่าข้อดิ
มื้ออื่นแพ็คเครื่องมื้อฮื้อจัดส่งลูกค้าถ้าว่าอยากได้ด่วนแท้ๆก็ บ่เอฟกับลูกค้าเนาะจักหน่อยลูกค้าสิว่าเออบ่ตก ได้เครื่อง
มีดเฮาได้ใจ
ทันมือบ่ทันมือใส่แล้วลูกค้าก็สิอยากโอนอยาก
อีกไม่เดิน อีกไม่โดนไม่นาน มันก็เฮ้ามือฉัน
อ่ามื้ออื่นแพ็คเครื่องแล้วมื้อฮื้อจัดส่งเบิดทุกคนลูกค้าแล้วมื้อต่อไปได้รับบิลทุกคนเด้อ
กาดแฮมเป็นตาแซ่บอันนี้
สุกแล้วนะ
ทุกไว้แต่ฉันหากะมานี่
ออกแล้วนะ
อืม
เอาเกยเอาเกยเอาเกย
กำลังหอน
ก็หอน
อืม
เพื่อนน้อยเดียวก็พ่อบ่
แล้วแต่
สองน้อยบ่
เอ็ดชื่อมาเกาะนี่เขาเอิ้นนะลูกลาบก้อยบ่
จ้ะ เชื่อไป
แล้วแต่อารมณ์
อืมตัวที่ มีเบอร์เซอร์มดนั่นนะ
เฮ็ดไป เฮ็ดทุทิทุแดง
เราบ่ฮู้จักเมนูเขามีหยังเฮาก็เชื่อ
นางเมษาเพิ่นให้ล่ะให้เฮ็ดเพิ่นดอก
บ่ลาบเพื่อแกงอะบ่ล่ะ
เอาเผ็ดๆบ่
แล้วแต่มัก เพราะอันลาบหมูนะเอาเพชรนะแซ่บไปลาบหมูนะอันนี้เพชรแซ่บ
แซ่บไปจับก้น
แซ่บปาก
โอ้ยผักจะสอดจ้อยนะเบิ่งนะก่อน
เด็กละคนเขาเดียวมันนะนะ หอมเข้าไว้ด้วยเนาะ ชื่อแล้วแล้วทีนึงมันมีพ่อเสื้อตื้มอีกเลย
หอมเข้าไม้ก็มาเกาะนี่แซ่บแซ่บ มันบานกันแตะนะ
แกะจากจากอ่ะ
ซิมบ่เฮ้ย
ขึ้นมา
อืม
นัว
แซ่บ แซ่บอันนี้ทำมาได้ตัวแซ่บ
มีเสื้อบ่บ่พักนะ
เสื้อตัวเนาะ
สวยงามมาก
เป็นตาแซ่บกาดอ
จังก็ดอเชียงเมง
ตักแล้วบัดนี้
ปีงนี่นะ ยังได้กินหมดละ
ได้เจอ
นั่งแล้วกระทะพาเดี๋ยวกินนั่งไปนั่งมายุบนั่งไปนั่งมายุบ
เอาเสิร์ฟ
ลุกมาดู ลุกไม่ได้โจแม่ทำไมเอ้ยโจไม่มัดแน่ ลุกไม่ได้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว หัวตอนเทงกับพี่เมน สำคัญสามโมงละ
ทำกับแม่
อืมสามโมงกว่า เพื่อเฮ็ดแล้วเฮ็ดตั้งแต่บ่ายโมง เพื่อหาหันหานี่ มาเด้อทุกคน
อืม แซ่บเลย
กินลาบลาบหมู คนพิการ
ลูกไม้มันฟ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ไปโรงเรียนเขาตีไอ้มดเพื่อนแม่จนมาห่มเอา
ก็แดงห่มเอาพี่น้องเอ้ย
เอาปัวแดงห่มเล็กน้อยก็ดื้อคักดื้อแน่
ไปโรงเรียนแล้วก็ตีเดียว
อืมจะแซ่บนะมัน
เอามาพักนะ
มาท่านใด
เอาเบื่อ
เดี๋ยวมันคิดดิฟกัดเนี่ย
อืม
เออมา เพราะ เพราะที่ใช้งานจะส่งมา
มาเป็นเล่ม
พอดีแซ่บเนาะ
บอนควายกินนะ
เพชรอะไรมาคิดเนี่ย
อืมแซ่บ เป็นแนวเลออาการเจ็บบ่
อืม
อย่าหายบ่เขาตี ไอ้เรื่องเฮอเขาตีก็ได้ เขายันใช่ไหม
ประมาณ
อ๋อจนบูมหมด
เส้นหมดแล้วเนาะ
อืม
คัดแข็งอีบ่
เขาพัดยือกว่าพัดมาตีเล็กน้อยผู้อันผู้ตีก็ได้ เป็นแนวเลอแซ่บบ่
แซ่บสุดยอด
ยกเจ้าเฮ็ดเด้
อืมการมาพริกก็ไม่เผ็ดอีก
นี่เลยใช่ไหม อู้ลืมบอกสถานที่ที่อยู่นี่นั่น แนะนำแน่
สถานที่ที่อยู่นี่เป็นเทินข้าพเจ้าเอง <laughs> เป็นเทินก็เองหากะหากะเฮ็ดไม้
หากะเฮ็ดไม้เฮือนไผ่
หากะแล้ว
เฮือนโค
สองห้อง
เพื่อนดิ
ถ้าแล้วแล้วถู
เราโถจะเป็นปูนอยู่
ผักกระเดา
ปูนซาดเอา ถ้าลูกผักกระเดา
เจ็บนะ
นอนอยู่ลูกเจ็บก็นอน
กินกับผักกระเดาบ่
ต้องกับผักกระเดา
ผักกระเดาบีคม
ครั้งแรกในชีวิตเด้อค่อยพี่เคยกินผักกระเดาจังเลย
ผักกระเดามัน
อ่ะลูกอ่ะ เมษาบีสำบายแล้วให้อยู่
มีมักกินผักกระเดาลองเบิ่งมันจะเป็นอะไรลุ้นลุ้น
เป็นอะไรบีคมผักกระเดาเนี่ย
อืม
มากินเทพแล้วประสบนี่เนาะ
คม
อืม
อืมไปเอาอีปะ
<laughs> บ่เอาอยู่เจ้อ
มันมันเลยหน้าบุ้งโง่
โอ้ กันคิดกิน หาแซ่บไปกินกันกันมาคิดกับมันสะใจ
แม่
ผักกระเดา
หนูหนาวได้ไหม
กระเดาชุดมั่ง
หนาว
ผักกระเดาพี่ผม เบิ่งหน้าตาก็อ้อ แบบมันกินแล้วมันไม่ได้ขมนะ
อีแม่
อืม
แต่ว่าแม่
หมูฮ้อนเป็นหนาวอ่ะ
กินอะไรก่อนกินข้าวก่อน
แซ่บอีหลีนี่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวได้ อือฮึ
สามรอบไปเดินข้าวมันเลย
สามรอบอ่ะ
อืม มันก็มาแห่เท่านึง
กินนี่ก็คล้ายๆคือหิวนี่ล่ะ
เช้า เช้านี่ก็กินแกงดก
จริงๆมันก็หิวเลย
หิวเลยสามโมง สามโมงครึ่งจ้ะ
สองคนนี่ลงรอมาตะเลิศนี่นะ น้องมุก กับนางแงะนะมาเถอะ
มาตา มาตาดิน
โหยุ่งกระตุงอยู่แงะ ไปได้น้ำเซ่ไปเลย
ไม่เรื่องข้าวพี่น้อง
ข้าวกับเพอโต ลาบหมู
กีฬาเดิน
จากลาบทีเลยมุกกินลาบหมูน่ะบักตุ้มตุ้ยกับห้าวอ่ะพี่ละนานี่ เป็นอะไร แม่ดาดให้แล้วนะ กินข้าวยามานอนดาดอีก
นะได้เป้
ไปเด้อไปเด้อพิการเลยพี่จักดอก
พยันจะยันหน้ามาอันนี้มันก็ตัดประตูเว้ย
ตักประตู เฮ็ดนะพี่เฮ็ดนะมอดเธอแม่เขาสู่ขวัญไก่เด้อมอดเด้อ เฮาไปเฮ็ดปกติเด้อเด้อ
แรงก็ยังไปบอกไปบอกยังชู้ก็ชู้ผู้เดียวเลย
ควายตัวหนึ่งเงินห้าสิบล้าน
อืมควายตัวนึงเงินห้าสิบล้าน <laughs> อายมันนะ กินข้าวแล้วก็พาเดี๋ยวมายิบขันมาบอกมาเบ่งพี่น้อง อืมเบิ่ง เฮ็ดจะคูบ่นี่
สามคู่ สองคู่
เฮ็ดให้ฉันได้คูนึง ต้องแทะเดียวอีบ่
เดี๋ยว ความความกว้างมันต้องซ้ำดีอืมความยาวมันก็ซ้ำกัน
พิธีพิธัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดขันมาเบ่งมีมีใหญ่ไปเลยพอได้บูชาอันพระนี่นะ พอได้บูชาคุณพระคุณเจ้าคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณนาย
เป็นลูกมันอันนี้นะ
ให้ดูมัน เห็นแม่มันกะ
ลูกมัน ลูกคันมักเบง งามเลย มันน้อยมันงาม ช่างเล็บไม่มีนะ
เล็บดำ
เล็บกระดำดำดำ
โยเฮ็ดเวเฮ็ดอันนี้ขี้ฝุ่นเล็บดำนะบ่
หมูก็ซักลายอย่างดีเลย
ต้องแทะเอาคู่อันเนาะแล้วมันจะมือเดียว
แมน มันพอดีเดียวมันยังงาม มันจะงามคือคอย งามคือคอยเล็บดำ
มันจังหน้าแหลมคือคอย
แมน ได้สามลูกเอา
จำลืมเบื้องตอนภาพละ
มันอันนั้นมันอึดดอกไม้ ยามนี้นะอึดดอกไม้บ้านเฮานะเนาะ
บ้าไม่ดิ
สามลูกนะไหวอยู่ห้าลูกนี่สา เน็บแบบบ้านๆวิธีพับ สำหรับช้างคอยเด้อวิเกลกับผู้อื่น
ผู้อื่นจะค่อยไปจักว่ะ
อืมก็สิพับแบบนี้
โอ้ยโอ้
อืม เอ้ย อืม
เดี๋ยวไหวอีกแล้วเนาะ มันไหวเติบมันเอ็ดกะ แป๊บเซอแป๊บเซอ สี่ด้านบ่
เชิง แมน
สี่ด้านสามลูก
เชิงแล้วบ่ มาตกประมาณเบิ่ง
ต้องเทะก่อนวะ
แต่อันมันสูงมันต่ำซ้ำดี
อืม
งามบ่
งามลา
คอยถามคอยนะงามบ่
บอได้เลย <laughs> มีเชฟมีบายช่างเนี่ยนี่
อืม
กินยัง กินอันยัง
เนี่ย
อันนั้น
นั่นยัง
อันยัง กินกล้วย อย่าให้ล่ะ อันนี้เฮ็ดหอบตีนมัน
แจ็คมีมีฮันมีตาดเนาะ
ขอบมัน เฮิรนฉันมีอยู่
เธอคือบอกมานะ
แม่ไปทับดำไหมนะ
งามแล้วบ่
งามงามงามบัดตัดพูดแล้วมันยังงาม อันนี้ยังได้ยังได้แปลงมัน โอ้เล็กจับเพิ่น
ตะปู เอาแบบกระทันหันเลย
สามแล้วบ่
สามเล่ม
โอ้มันหมดโลนึงแล้วปะเนี่ย
ไปตะอยู่เด็กกับแม่
ตะปูเฮ้ยนะ
ไปปัดนี่เชื่อเด้อพร้อมเตนะ
ตะปูไม้กระชะ
ไม่บบาน
ไม่บ้าน นี่มันก็งามมันก็ได้คู่นึงนี่
เป็นตะฮักกระดอ แล้วก็มาตัดมาซ้อมช่วยดอกไม้มันก็งาม
แล้วเราได้สามคู่ ยังไปเอาดอกไม้บ่ปะเนี่ย
แม่นตัดดอกไม้มาเซิร์
งามละ
อันนี้นะจิ๊บจิ๊บได้ค่ะเธอคอยเอาลายงามกว่านี้
อ่าอันนี้ยังได้ตัด
อันนี้เอ็ดดินดินเดี๋ยวสิ
ดินดินเอ็ดอลีคือนี้ละ
ท่าน ท่านละอ้อที่มือก็นอที่มือโอ้ย
ยังได้ตัดได้อันยังได้ซ้อมมันอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้
หาดอกไม้ดอกไรมาซื้อ
อืมจอน อีใช่ อืมอีใช่นี่ใช่
นี่ยัดแล้วแล้วคันมาเบงเขากะนี่ตอนนี้เฮายิบคันมาเบงกันแล้วแล้วล่ะจุ๊บเจ้าเอ้ยแล้วก็เฮาเยอะไปบูชาหานผ้า
อืมตัดอันนี้
แล้วก็บูชาคุณพระคุณเจ้าคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณนายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่วันวันศีลดับสันดอกพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็จบสำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อขอขอบคุณขอบคุณผู้ติดตามและรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสอนตลอดมาเนาะบ๊ายบายไปก่อน